ที่มาของคำ
ที่มาของคำนี่คำถามข้อนี้ฟังดีๆนะครับฟังดีๆนะครับครูทอมถามน้องเจมก่อนว่าน้องเจมรู้จักวรรณคดีเรื่องไหนบ้างครับ
ครับ ก็ขุนช้างขุนแผนปลาบู่ทอง
ครับอะไรอีกครับ ครับผมอ่ะถามน้องยามินกับน้องแหนมแหนมครับว่าชอบอ่านวรรณคดีไทยไหมครับ
ชอบครับ
ชอบอ่ะน้องยามินชอบอ่านเรื่องอะไรครับ
สุนทรภู่ครับ
อ่านของสุนทรภู่เช่นเรื่องอะไรเอ่ย
ม้านิลมังกรครับ
หมานิลมังกรนี่เวลาเราอ่านเนี่ยเราจินตนาการว่าตัวเราเองเป็นตัวละครตัวไหนครับสุดสาครหรือม้านิลมังกร
สุสาคร
อ๋อสุดสาครนะ <laughs> อ่ะน้องไกด์น้องวิทย์ล่ะครับชอบอ่านวรรณคดีไทยไหมครับ
ชอบครับ
ชอบพอจะยกตัวอย่างให้ฟังสักเรื่องได้ไหมครับ
ขุนช้างขุนแผนครับ
ขุนช้างขุนแผนนะครับอ่ะมาดูคำถามข้อนี้ครับเกี่ยวข้องกับวรรณคดีไทยครับนี่มีสำนวนไทยสำนวนหนึ่งครับสำนวนนี้ก็คือสำนวนไทยที่ว่าศรศิลป์ไม่กินกันเคยได้ยินไหมอ่ะ
แปลว่าไม่ถูกกันหรือเปล่าครับ
เคยได้ยินค่ะ
ศรศิลป์ไม่กินกันเนี่ยนะครับแปลว่าไม่ถูกกันอย่างที่น้องเจมว่ามานะครับครูทอมถามว่าสำนวนศรศิลป์ไม่กินกันมีที่มาจากวรรณคดีไทยเรื่องอะไร
อ๋อใช่ครับ ระหว่างเรื่องรามเกียรติ์หรือชัยเชษฐ์ครับ
15 วินาทีจับเวลา
จับเวลา
เรื่องอะไร ฮะ อะไรเรื่องอะไร
ปรึกษากันดังๆได้เลยครับผม
5 4 3 2 1หมดเวลาแล้วครับ
หมดเวลาแล้วครับต้องตอบแล้วละครับจะตอบว่า
กอไก่ครับ
กอไก่นั่นก็คือรามเกียรติ์นะครับเคยอ่านเรื่องรามเกียรติ์ไหมครับ
กอไก่รามเกียรติ์ค่ะรามเกียรติ์ ไม่เคยค่ะ
ไม่ครับ
แล้วเคยได้ยินชื่อรามเกียรติ์ไหมครับ
เคยค่ะ
เคยครับ
ตัวเอกเนี่ยก็จะมีนอกจากนางสีดาก็จะมีพระรามนะครับมีทศกัณฐ์ด้วยพี่เพกมีพี่เพกมีใครอีกเป็นลิงเป็นลิงเป็นลิงขาวๆหาวไปดาวเป็นเดือน
หนุมานครับ
หนุมานนะครับโอ้โหตัวละครมากมายหลายตัวเลยนะครับตอบมาแล้วว่ามาจากเรื่องรามเกียรติ์คำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
เด็ดหรือไม่เด็ดครับ เด็ด เด็ด เด็ดหรือไม่เด็ด เด็ด ที่ เด็ดครับ
เด็ดครับโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ้าวขออธิบายนิดนึงนะครับสำนวนศรศิลป์ไม่กินกันเนี่ยนะครับศรก็คือลูกศรครับศิลป์เนี่ยคือคันธนูศรศิลป์ไม่กินกันก็คือยิงกันไม่ได้นั่นเองนะครับมาจากตอนหนึ่งครับตอนที่พระรามสู้กับพระมงกุฎครับ
พี่ไก่พี่ไก่กำลังดูอะไรอยู่เหรอครับพี่ฮูกขอเปลี่ยนช่องได้ไหมครับพี่ฮูกอยากดูฟุตบอลนะครับ
พี่ไก่กำลังดูวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์อยู่ครับกำลังสนุกเลยขอดูให้จบก่อนนะครับพี่ฮูกแล้วเดี๋ยวพี่ไก่เปลี่ยนให้พี่ฮูกดูฟุตบอลพี่ฮูกมาดูด้วยกันดีกว่าครับ
ก็ได้ครับไหนๆก็ไหนๆแล้วว่าแต่จะสนุกจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
รับรองว่าสนุกแน่นอนครับถึงตอนพระรามกำลังแผงศรอยู่พอดีพี่ฮูกรู้ไหมครับว่าสำนวนศรศิลป์ไม่กินกันก็มาจากฉากนี้แหละครับ
เคยได้ยินสำนวนนี้อยู่เหมือนกันนะครับพี่ไก่
ศรศิลป์ไม่กินกันนั้นเดิมหมายความว่าทำร้ายกันไม่ได้แต่ต่อมากลายความหมายไปหมายถึงการที่คนสองฝ่ายไม่ถูกกันไม่ลงรอยกันครับคือพระรามต่อสู้กับพระมงกุฎซึ่งเป็นลูกโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นพ่อเป็นลูกกันพระรามก็เลยแผลงศรเพื่อสังหารพระมงกุฎแต่ศรนั้นกลับกลายเป็นอาหารทิพย์ตกลงหน้าพระมงกุฎและเมื่อพระมงกุฎแผงศรไปยังพระรามศรนั้นก็กลายเป็นข้าวตอกดอกไม้แสดงความเคารพต่อพระรามก็เลยเป็นที่มาของสำนวนที่ว่าศรศิลป์ไม่กินกันครับ
โอ้โหสนุกอย่างที่พี่ไก่ว่าจริงๆด้วยนะครับถ้าอย่างนั้นพี่ฮูขอดูจนจบด้วยคนนะครับ